สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่อง เหนือกาลเวลา EP93 ตอนที่ 135 ถึง 135 เริ่มกันเลยครับ
ในเวลาเดียวกับที่สู่ชิงปะทุกลิ่นอายระดับสร้างฐาน เสียงระฆังดังก้องไปทั่วทั้งยอดเขาที่7เงาร่างสามร่างก็พุ่งมาจากทางยอดเขาอย่างรวดเร็ว บินมุ่งตรงมายังล่างเขาทันที โดยปกติแล้ว หากมีผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานเหยียบบนบันไดขึ้นเขา จะถูกสกัดกั้นอยู่ข้างนอกเท่านั้น จะไม่ทำให้เสียงระฆังดังขึ้น ตอนนี้ต้องแจ้งตัวตนบอกจุดประสงค์ที่มา จะมีค่ายกแจ้งคนที่ต้องการมาเยี่ยมเยียน หลังจากที่อีกฝ่ายตกลง จึงจะสามารถขึ้นเขาท่ามกลางการจับตามองจากค่ายกได้ อย่างตอนนั้นที่บรรพจารย์สำนักวัชระมาเยี่ยมเยียนนักพรตเมฆาอิสระแห่งยอดเขาที่6ก็เป็นเช่นนี้เช่นกัน และในเสี้ยวพริบตาแรกที่เหยียบลงบนบันไดขึ้นเขาทำให้เกิดเสียงระฆังขึ้น มีเพียงความเป็นไปได้ข้อเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ มีลูกศิษย์ในสำนักที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนในผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานคนใหม่ในค่ายยก แน่นอนว่าศัตรูบุกเป็นอีกกรณีหนึ่ง ในสำนักเจ็ดเนตรโลหิต ลูกศิษย์ล่างเขาก้าวสู่ระดับสร้างฐาน ไม่ใช่ทุกคนจะเลือกเช่าที่สร้างฐานของสำนัก ด้านหนึ่งคือราคาแพงมาก อีกด้านหนึ่งคือผู้ที่สามารถแสดงพรสวรรค์ออกมาได้จากบรรดาผู้บำเพ็ญระดับรวมปราณนับไม่ถ้วนในโลกาวินาศนี้ มักจะมีวาสนาของตัวเอง เรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะพบเห็นได้น้อย อย่างไรเสีย นอกจากวาสนาแล้ว สำนักที่มีผลประโยชน์เป็นพลังสามัคคี ในเรื่องความเชื่อใจก็แทบจะไม่มี ดังนั้นสำนักเจ็ดเนตรโลหิต มีผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานประมาณ3ส่วนที่ทะลุขั้นจากข้างนอกกลับมา วาสนาเหล่านี้ส่วนมากล้วนเกี่ยวพันกับซากโบราณสถาน แม้จะมีคนสังเกตเหมือนกัน แต่เรื่องแบบนี้ไม่ใช่กรณีพิเศษอะไร อีกทั้งยังเป็นเรื่องไม่เหมาะสมมากๆ
หากเกิดจิตคิดร้ายแย่งชิง จะอย่างไรถ้าไม่แพร่งพรายออกไปก็ไม่มีปัญหา แต่หากเรื่องแพร่งพรายออกไป จะสั่นคลอนรากฐานของสำนักเจ็ดเนตรโลหิต ดังนั้นสำนักเจ็ดเนตรโลหิตจึงห้ามอย่างเด็ดขาด แม้จะเกิดการสังหารกันเองอย่างลับๆบ้าง แต่โดยรวมแล้วก็นับว่าหลับตาข้างหนึ่ง ในเมื่อสำหรับผู้บำเพ็ญบนเขาของสำนักเจ็ดเนตรโลหิต ก่อนที่พวกเขาจะลงมือล้วนประเมินแล้วว่าคุ้มหรือไม่ เสี่ยงขนาดมันเพื่อการคาดเดาที่ไม่รู้ผลลัพธ์ น้อยนักจะมีคนโง่ขนาดนั้น เรื่องเหล่านี้ในตอนที่สีชิงเลือกจะออกไปสร้างฐานข้างนอก ก็ได้คิดอย่างกระจ่างดีแล้ว ตอนนี้มองไปยังเงาร่างทั้งสามที่ทะยานเข้ามาใกล้อย่างรวดเร็ว พลางยืนรอการมาเยือนของพวกเขาอยู่บนบันไดขั้นที่ห้า ไม่นานนัก เสียงพุ่งมาอย่างรวดเร็วก็ยิ่งชัดขึ้น ในเงาทั้งสามที่บินตรงมาที่นี่จากที่ไกลๆ คนที่อยู่หน้าสุดสวมชุดคลุมยาวสีม่วง รูปร่างสูงปานกลาง มีใบหน้ากลม เป็นคนที่นำให้สีชิงในตอนที่เขาขึ้นเขาครั้งแรกนั่นเอง ตอนนั้นอีกฝ่ายยังเตือนเรื่องช่องโหว่ความเคยชินมือข้างขวาของเขา และเรื่องซ่อนคมเข็มในผ้าด้วยความหวังดีอีกด้วย มองเงาร่างของอีกฝ่าย สีชิงก็สะท้อนใจนัก ตอนนั้นเขาก็แค่ฟังอีกฝ่ายพูดว่าซ่อนคมเข็มในผ้านี้เท่านั้น แต่ประสบการณ์ในสำนักเจ็ดเนตรโลหิตในตอนนี้ แต่ละคนที่ได้เจอ เขาก็สัมผัสได้อย่างลึกซึ้งแล้วว่า อะไรที่เรียกว่าซ่อนคมเข็มในผ้า ส่วนตัวเขาก็เรียนรู้อะไรมากมายจากสภาพแวดล้อมใหญ่ๆอย่างสำนักเจ็ดเนตรโลหิตนี้ สีชิงประสาน ในเสี้ยวพริบตาที่อีกฝ่ายประชิดเข้ามาใกล้ ก็โค้งคารวะสุดตัวบนท้องฟ้า มีเสียงหัวเราะดังมา เงาร่างผู้บำเพ็ญหน้ากลมคนนั้นไหววูบมาถึงข้างหน้าสีชิง ใบหน้าที่อ่อนโยนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
สีชิง ตอนนั้นข้าเจอเจ้าครั้งแรก ก็รู้สึกว่าเจ้าเป็นคนที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงเอ่ยปากเตือน วันนี้ได้พบกันอีกครั้ง เจ้าได้กลายเป็นคนระดับเดียวกับข้าแล้ว ขอบคุณผู้อาวุโสที่ตักเตือนสั่งสอน สุยชิงในใจขอบคุณผู้บำเพ็ญหน้ากลมคนนี้จริงๆ พูดพลางประสานหมัดโค้งคารวะ ไม่ต้องเรียกว่าผู้อาวุโส เจ้าเป็นระดับสร้างฐานแล้ว เจ้าและข้าเรียกว่าศิษย์พี่ศิษย์น้องพอแล้ว ศิษย์น้องสุยชิง ข้าชื่อจางหยุนซื่อ เจ้าเรียกข้าว่าศิษย์พี่จางก็ได้ ผู้บำเพ็ญใบหน้ากลมหัวเราะพลางเอ่ยปาก ระหว่างพูดก็เงยหน้า มองเห็นเจ้าจงหึงที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตะลึงอยู่ไม่ไกล เดิมเขาก็เป็นผู้ที่ฉลาดหลักแหลมอยู่แล้ว สายตากวาดมองสีหน้าของเจ้าจงเหิง แล้วก็มองสุยชิง ในใจก็พอคาดเดาอะไรได้คร่าวๆแล้ว แต่ก็ไม่ทำให้เป็นเรื่องอะไรเยอะ ดังนั้นแล้วจึงหลีตาดวงเล็กๆลง ศิษย์น้องสุยชิง พวกเราขึ้นเขากันดีหรือไม่ รบกวนศิษย์พี่จางแล้ว สุยชิงพยักหน้าอย่างเกรงใจ แล้วประสานมือคารวะไปทางผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานอีกสองคนที่อยู่ข้างกายอีกฝ่าย เขาพบว่าผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานบนเขาส่วนมาก ล้วนเก็บซ่อนระลอกคลื่นพลัง สองคนนี้ก็เช่นกัน จางหยุนซื่อก็เช่นกัน ดังนั้นสุยชิงจึงยากที่จะสังเกตตื้นลึกหนาบางโดยละเอียดได้ในทันที นี้ทำให้การเตรียมพร้อมรับมือ และความระแวดระวังในใจของสุยชิงสูงมาก และเห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนนี้ตำแหน่งไม่เท่าจางหยุนซื่อ เห็นจางหยุนซื่อรู้จักกับสุยชิง ดังนั้นแล้วจึงยิ้มเล็กน้อย หลังจากที่ประสานหมัดโค้งคารวะก็จากไป สุยชิงเดินไปข้างหน้าตามขั้นบันไดภายใต้การนำทางไปด้วยกันของจางหยุนซื่อไปเช่นนี้เอง ต้นไม้สองข้างทางร่มรื่น ตอนนี้ลมทะเลพัดมาทำให้ใบไม้ไหว ยิ่งมีเสียงวิหกขับขานกังวานในนั้น
เสียงนี้ไพเราะจับใจนัก เหมือนทำให้จมอยู่ในห้วงความคิดได้ ภาพที่ขึ้นเขามาครั้งแรกในวันนั้นทับซ้อนกับช่วงเวลานี้ ศิษย์น้องสื่อ โลกข้างล่างเขาของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตตอนนั้นข้าได้แนะนำกับเจ้าไปแล้ว วันนี้ข้าจะบอกเจ้าถึงเรื่องบนเขา ท่ามกลางสายลม เสียงอ่อนโยนสงบนิ่งของจางอุ่นซื่อดังก้องไปบนถนน ยอดเขาที่7มีผู้อาวุโส13คน ล้วนปะเป็นผู้บำเพ็ญระดับแก่นลมปราณ ใต้พวกเขาก็คือพวกเราผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐาน ซึ่งมีจำนวน140กว่าคน วันนี้เมื่อเจ้าลงทะเบียนแล้ว ผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานของยอดเขาที่7ก็จะเป็น149คน ดูเหมือนเยอะมาก แต่ความจริงแล้วมีไม่เท่าไหร่ ทั้งสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเกือบพันคนก็เท่านั้น ต้องรู้ว่าสำนักเจ็ดเนตรโลหิตเราเป็นหนึ่งในขั้วอำนาจใหญ่ของทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณเชียวนะ ดังนั้นตำแหน่งและฐานะของผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานนั้นสูงมาก เรื่องนี้ที่ใดๆในทวีปปักษาสวรรค์ทักษิณก็เป็นเช่นนี้ทั้งนั้น สำนักเจ็ดเนตรโลหิตของเราก็เช่นกัน หลังจากที่เจ้าลงทะเบียนแล้ว ทุกเดือนก็จะได้หินวิญญาณประมาณ 5,700 กว่าก้อนจำนวนโดยละเอียดต้องดูรายรับของสำนักในทุกเดือน ดังนั้นจึงไม่แน่นอน แต่คลาดเคลื่อนไม่มาก นอกจากนั้นหลังจากที่เป็นระดับสร้างฐานแล้ว เจ้ามีสิทธิ์ที่จะพักบนเขา แต่ว่าถ้ำต้องจ่ายเงิน แล้วก็เคล็ดวิชาระดับสร้างฐานของสำนัก ไม่ได้ให้เปล่าๆเหมือนตอนเป็นระดับรวมปราณต้องจ่ายเงินเช่นกัน ส่วนที่ถงตำรา วิชาสร้างฐานใดๆในนั้น เจ้าล้วนมีสิทธิ์ซื้อหา ในขณะเดียวกัน ในฐานะที่เป็นระดับสร้างฐานจะมีสิทธิ์4ประการ สิทธิ์ประการแรก นับตั้งแต่ตอนนี้เจ้ามีสิทธิ์ในการบุกเบิกท่าเรือใหม่ เจ้าสามารถเปิดท่าเรือของตัวเองในเขตอ่าวได้
จะค้าขายกับภายในหรือภายนอกก็ได้ รายได้ทุกอย่างที่ได้จากการจัดการในนั้นสำนักจะเก็บครึ่งหนึ่ง แต่นี่เจ้าจะต้องให้คนไปจัดการดูแล ในขณะเดียวกัน การลงทุนในระยะต้นสูงมาก เจ้าต้องเป็นคนแบกรับเองเช่นกัน หากไม่ต้องการสิทธิ์บุกเบิกท่าเรือ ก็จะได้กรรมสิทธิ์ถนนเส้นหนึ่งในเมืองหลัก ร้านค้าทุกร้านบนถนนเส้นนั้นล้วนต้องจ่ายค่าเช่าให้เจ้า วิธีนี้เรียบง่ายตรงๆสองตัวเลือกนี้ล้วนมีผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานเลือกทั้งนั้น เจ้าคบคิดเอง สิทธิ์ที่สองลูกศิษย์ล่างเขาของยอดเขาเรา หากหาเรื่องเจ้า เจ้าสามารถฆ่าได้ แต่ว่าฆ่าหนึ่งคนจะต้องจ่าย100,000หินวิญญาณเป็นการลงโทษ ฆ่าคนที่สองราคาเพิ่มขึ้นเท่าตัว เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ล้างกลับเป็นศูนย์ ผู้บำเพ็ญหน้ากลมยิ้มรางเอ่ย แต่คำพูดที่พูดออกมาทำให้ม่านตาสุยชิงหดเล็ก กฎข้อนี้ความจริงแล้วเป็นเส้นในใจของผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานสำนักเจ็ดเนตรโลหิต ไม่ว่าจะอยู่ในสำนักหรือนอกสำนัก เมื่อเจอผู้อ่อนแอก็จะต้องชั่งน้ำหนักว่าฆ่าแล้วคุ้มค่าหรือไม่ หากเป็นลูกศิษย์ล่างเขายอดเขาอื่น ราคาจะทบเท่าจากพื้นฐานนี้ ส่วนสิทธิ์ที่3คือเจ้าสามารถเลือกลูกศิษย์ล่างเขา2คน หรือคนที่เจ้ารู้จักคนอื่นให้มาเป็นผู้ติดตามของเจ้าได้ พวกเขาจะได้สิทธิ์ในการอาศัยในเมืองหลักโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย หรือจะตามเจ้าขึ้นเขา ฝึกบำเพ็ญภายใต้ชื่อของเจ้าก็ได้
ในขณะเดียวกัน เมืองย่อยทุกเมืองในเขตพื้นที่เจ็ดเนตรโลหิต การสงครามของเจ้าจะไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนั้นทุกปีเจ้าจะมีสิทธิ์มีรายชื่ออาศัยในเมืองย่อย100เมือง ต้องรู้ว่าสิทธิ์อาศัยในเมืองย่อย ในฐานที่มั่นคนเก็บกวาดข้างนอก หรือเมืองเล็กๆนั้นล้ำค่ามาก หากไม่ได้รับการแนะนำจากลูกศิษย์สำนักเจ็ดเนตรโลหิต ก็ไม่อาจครอบครองได้
สิทธิประการสุดท้ายคือการคุ้มครองของสำนักเจ็ดเนตรโลหิต ทำให้ผู้บำเพ็ญระดับแก่นล้มปราณข้างนอกไม่กล้าเข้ามาฆ่าเจ้าที่นี่ แน่นอนว่าหากเจ้าจ่ายหินวิญญาณที่เพียงพอ ต่อให้เป็นผู้บำเพ็ญระดับปราณก่อกำเนิดก็ไม่กล้ามา กระทั่งว่าหากเจ้ามีหินวิญญาณที่มากมาย ก็สามารถตั้งรางวัลล่าค่าหัวได้ ในสำนักจะต้องมีคนยินดีช่วยเจ้าฆ่าอย่างแน่นอน เจ้าต้องจำไว้ล่างเขาเป็นฝูงลูกหมาป่า บนเขาคือหมาป่าเดียวดายที่ต่างเป็นอิสระ มีแผนการ ในเวลาเดียวกัน เจ้าไม่ต้องกังวลว่าระดับแก่นลมปราณของสำนักจะลงมือกับเจ้า อยู่ข้างนอกนั่นคือดวงซวยเอง แต่ในสำนักไม่ว่าจะลงมือด้วยสาเหตุอะไร สังหารผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐาน1คนต้องจ่ายค่าปรับ1 ล้านหินวิญญาณ ระหว่างผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานกันเองก็เช่นกัน คนต่อไปราคาทบเท่าตัวเช่นเคย อีกทั้งไม่ล้างเป็นศูนย์เช่นกัน ดังนั้นวนกลับมาเรื่องเดิม คุ้มค่าหรือไม่ ผู้บำเพ็ญหน้ากลม ระหว่างพูดใบหน้าแฝงด้วยรอยยิ้มตลอด แต่คำพูดล้วนฉายความเหี้ยมโหดของตำแหน่งของระดับสร้างฐานและบนเขาออกมา ภารกิจเล่า สื่อชิงถาม ภารกิจหรือผู้บำเพ็ญหน้ากลมหัวเราะ ทุกคนล้วนดิ้นรนฟันฝ่าจากล่างเขามาด้วยความพยายามของตัวเองทั้งนั้น ดังนั้นจึงไม่มีภารกิจอะไรกับสำนัก ยินดีอยู่ต่อก็รับเงิน อยากจะไปก็ไม่รังไว้ แต่ว่าภารกิจที่สำนักประกาศไม่เคยหวง ดังนั้นทุกคนล้วนแต่แย่งกันทำให้สำเร็จ และเพื่อให้ตัวเองได้รับหินวิญญาณในระยะยาว มีผลประโยชน์ที่นับว่าไม่เลว ส่วนนี้ในยามที่เจอกับการรุกรานของศัตรูภายนอกทำลายผลประโยชน์ระยะยาวของพวกเรา ย่อมต้องลงมืออย่างสาสม อย่างไรเสีย ผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานหากระมัดระวังตัวสักหน่อย ก็มีชีวิตอยู่ได้นาน ได้รับเงินทุกเดือนดีจะตาย
แน่นอน หากศัตรูภายนอกล่อด้วยทรัพย์สินมูลค่าที่มากกว่า ก็ใช่ว่าจะยอมรับไม่ได้ เพียงแต่เจ้าลองคิดดู ศัตรูที่มารุกราน โง่หรือ ซื้อตัวลูกศิษย์คนสองคนมีประโยชน์อะไร หากซื้อตัวเยอะ พวกเขาเอาผลประโยชน์มหาศาลมาโจมตีสำนักเจ็ดเนตรโลหิตที่มีต้นทุน คุ้มหรือไม่ ส่วนหากโลกภายนอกเกิดสงคราม ความจริงหากขยายการแข่งขันครั้งใหญ่ที่เจ้ามีประสบการณ์ครั้งที่แล้ว เมื่อมีผลประโยชน์ย่อมแห่รุมบุกไปอยู่แล้ว เหล่าผู้อาวุโสบนเขาต่างรู้ว่าพวกเราเหล่านี้ต่างเป็นลูกหมาป่ากันทั้งนั้น ดังนั้นแทบจะไม่มีการจัดการดูแลอะไรกับพวกเราเลย ล้วนแต่ใช้ผลประโยชน์เข้าล่อทั้งนั้น ส่วนคนที่ทำให้ผู้นำระดับสูงวางใจได้อย่างแท้จริง คือลูกศิษย์หลักที่เมื่อเข้าสำนักมาก็ได้รับการดูแลเป็นพิเศษจากสำนักเลยเหล่านั้น การอบรมฝึกฝนพวกเขาล้วนใช้ความสามัคคีและความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสำนักเป็นหลัก ตอนนี้สุยชิงก็มีความเข้าใจเรื่องบนเขาของสำนักเจ็ดเนตรโลหิตที่ลึกซึ้งขึ้น จากการแนะนำของจางอุ่นซื่อ ขณะครุ่นคิด พวกเขามาถึงยังช่วงกลางเขา เจ้ามาไม่ถูกจังหวะเอาเสียเลย เดิมผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานที่ขึ้นทะเบียนคนใหม่ จะมีสิทธิ์ได้เข้าพบเจ้ายอดเขาครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เจ้ายอดเขาที่7ออกทะเลไปแล้ว คงจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้น ผู้อาวุโสใหญ่กับผู้อาวุโสรองก็ไม่อยู่ เหลือเพียงผู้อาวุโส3ที่รักษาการอยู่ในเขา หลังจากที่เจ้าไต่เข้าพบ ข้าจะพาเจ้าไปถ้ำกับถงตำรา ขณะพูดสุยชิงก็เห็นตำหนักใหญ่ที่ผู้อาวุโส3ที่เคยมาเมื่อครั้งที่แล้วไกลๆ นอกตำหนักเขาเห็นเงาร่างที่คุ้นเคยอีกร่างหนึ่ง คือผู้ดูแลหลี่ที่อยู่ข้างกายผู้อาวุโส3นั่นเอง เขานั่งขัดสมาธิอยู่หน้าตำหนัก ตอนนี้ลืมตามองมายังสุยชิงและจางอุ่นซื่อที่มาเยือน แย้มยิ้มเล็กน้อย
เมื่อครู่ที่เสียงระฆังดัง ข้าก็เดาแล้วว่าผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานคนใหม่จะเป็นเจ้าหรือไม่ สุยชิงประสานหมัดเบาๆ มองผู้ดูแลหลีคนนี้แวบหนึ่ง อีกฝ่ายแม้จะซ่อนระลอกคลื่นพลัง แต่สุยชิงย้อนนึกร่วมกับความรู้สึกเมื่อครั้งนั้น ตอนนี้ก็รู้สึกรางๆว่า ผู้ดูแลหลีคนนี้ท่าทางอยู่ในบรรดาผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานก็นับว่าแข็งแกร่งมากเหมือนกัน น่าจะเป็นผู้บำเพ็ญระดับสร้างฐานที่ก่อไฟชีวิตได้แล้ว สุยชิงพึมพำไม่แสดงสีหน้าออกมา เข้าไปเถอะ ผู้อาวุโสรอเจ้าอยู่ สายตาผู้ดูแลหลีผละจากร่างสุยชิงจับจ้องไปที่ร่างของจางอุ่นซื่อ อีกฝ่ายยักไหล่ถอยไป3-4 ก้าวรออยู่ข้างนอก สุยชิงสูดลมหายใจลึก เดินไปข้างหน้า เดินเข้าไปในตำหนักที่เคยมาในตอนนั้น เสี้ยวพริบตาที่เหยียบย่างเข้ามา ความรู้สึกแบบในตอนนั้นก็มาเยือนอีกครั้ง พลังกดดันที่มาจากผู้ที่นั่งขัดสมาธิอยู่ข้างบนแผ่ไปทั่วทุกสารทิศปานถล่มภูเขาล่มมหาสมุทร แต่ครั้งนี้สุยชิงเห็นหน้าตาของอีกฝ่ายชัดเจน นั่นเป็นชายชราที่ใบหน้ามีกระผู้สูงอายุ เขาสวมชุดนักพรตสีม่วงคลิปดิ้นทอง กำลังมองสุยชิงมาด้วยใบหน้าไร้อารมณ์ เสี้ยวพริบตาที่สายตาของทั้งสองประสานกัน จิตใจของสุยชิงก็ส่งเสียงดังคลืนครัน สายตาของอีกฝ่ายประดุจสายฟ้าฟาด เหมือนทะลุผ่านร่างของเขาในทันที มองอวัยวะในร่างของเขาอย่างชัดเจน แต่ตะเกียงดับวิญญาณที่สุยชิงใช้เงาปกปิดเอาไว้ ไม่ใช่สิ่งที่อีกฝ่ายจะสัมผัสได้ คารวะผู้อาวุโสสาม สุยชิงก้มศีรษะ คารวะอย่างเคารพเนิบน้อม อายุน้อยๆก็เปิดช่องเวทได้สองช่องแล้ว ไม่เลว ผู้อาวุโสสามที่ลูข้างบน หลังจากที่เอ่ยเสียงราบเรียบ ก็พูดประโยคที่ทำให้สุยชิงจิตใจตื่นตะลึงออกมา ตะเกียงดับวิญญาณเผ่าเงือกเจ้าเอาไปใช่หรือไม่
จบ EP 93 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ